สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญรูประฆังนะครับวัดศรีพโลทัยนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เมตตาอธิษฐานจิตให้ด้วยนะครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญรูประฆังนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเป็นรูปพระประธานในอุโบสถแล้วก็ซ้ายขวาก็เป็นพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนะครับผม จำนวนเหรียญที่สร้างนี่คือ สองพัน เหรียญนะครับ หลวงพ่อพิภพเจ้าวาดนะครับท่านก็ได้ทำการปลุกเสกเดียวนะครับหลายครั้ง หลังนั้นก็ยังได้นำไปให้นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นะครับอธิษฐานจิตอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วค่อยนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาทำบุญที่วัดนะครับศรีพโลทัย นะครับ ปัจจุบันก็ได้หมดจากวัดไปนานแล้วนะครับผม นะครับ ฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะครับตอนนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยจะมีราคาแพงนะครับที่ออกจากวัดละหารไร่เองนะครับถ้าอยากได้วัตถุมงคลที่ได้รับการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเหรียญนี้ก็ขอแนะนำนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่ง นะครับให้ท่าน ได้มีนะครับไว้บูชานะครับในข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดศรีพโลทัย ชลบุรีนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อ ร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ